สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามช่องทุกๆท่านนะคะ ไพ่สองถ้วย Two of Cups สามารถเป็นสัญลักษณ์ของหุ้นส่วนที่สวยงามและภักดี ไม่ว่าจะเป็นความรักมิตรภาพหรือธุรกิจ เป็นไพ่เชิงบวกของการทำงานเป็นทีม และมีความสมดุลระหว่างความแตกต่างและความคิดเห็นของกันและกัน ความหมาย หมายถึงมิตรภาพ ความร่วมมือทางอารมณ์ ความสัมพันธ์ การร่วมงานกัน การแต่งงานกัน สหภาพแรงงาน ความเชื่อและความคิดเห็นร่วมกัน การยอมรับความแตกต่าง ข้อตกลง สัญลักษณ์ไพ่สองถ้วย ถ้วย ถ้วยคือสิ่งที่กักเก็บน้ำไว้ และทำให้เกิดอารมณ์ต่างๆ มันสามารถแสดงถึงความสมดุลของอารมณ์ เมื่ออิ่ม แต่จะไม่สมดุลเมื่อล้น นกพิราบสามารถบ่งบอกถึงความเงียบสงบและความสงบสุขที่เข้ามาในชีวิตของคุณ สัญลักษณ์ดั้งเดิม เฮอร์เมส สามารถเป็นสัญลักษณ์ของการเล่นแร่แปรธาตุและภูมิปัญญาทั้งหมดเหล่านี้ ธาตุทั้งสี่ยังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อีกประการหนึ่ง ความเพ้อฝัน ความเพ้อฝันสามารถเป็นตัวแทนของผู้คนที่มารวมตัวกันเพื่อสร้างสิ่งที่แข็งแกร่ง และทรงพลังยิ่งขึ้น ชายเมรามักถูกมองว่าเป็นไปในทางลบและก้าวร้าว ซึ่งอาจบ่งบอกถึงธุรกรรมที่ทำให้เข้าใจผิดได้ เสื้อผ้าผู้หญิง ผู้หญิงสวมเสื้อผ้าของนักบวชชั้นสูง และผู้ชายสวมเสื้อผ้าของเดอะฟูล สิ่งนี้สามารถบ่งบอกได้ว่าคุณต้องใช้สัญชาตญาณของคุณอย่างชาญฉลาด และอย่างโง่เขลาและไร้เดียงสาเมื่อเข้าร่วมเป็นหุ้นส่วน ธาตุ ธาตุน้ำ อิทธิพลทางโหราศาสตร์ ดาวศุกร์ในราศีกรกฎ คำตอบ ใช่กับไม่ใช่ การตีความที่สำคัญ ใช่ หินที่เกี่ยวข้องกับไพ่ใบนี้ สตาร์รูบี้ เชอร์คอยส์ การทำบุญ เมื่อได้ไพ่ใบนี้ควรถวายตั่ง เตียงนอน พระ เก้าอี้นั่ง ปวารณาเป็นผู้ดูแลพระสงฆ์ จัดหาสิ่งที่พระสงฆ์ต้องการ ไพ่สองถ้วย ทั่วไป The Two of Cups ที่ปรากฏในการอ่านโดยทั่วไปจะบ่งบอกถึงการเป็นหุ้นส่วนที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ สิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตส่วนตัว ในอาชีพการงานหรือความสัมพันธ์ของคุณ และจะเป็นไปในเชิงบวกและเต็มไปด้วยความภักดี มีแนวโน้มที่จะมีการยอมรับความแตกต่างและความคิดเห็น และจะมีการทำข้อตกลงร่วมกันระหว่างพันธมิตรทั้งสอง ความรักและความสัมพันธ์ The Two of Cups เป็นไพ่เชิงบวกเมื่อปรากฏในความรักหรือความสัมพันธ์ เป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคู่ของคุณ มีความกลมกลืนและสมดุล เป็นไปได้ว่าคุณทั้งคู่ยอมรับความแตกต่างของกันและกัน และกำลังมุ่งสู่เป้าหมายร่วมกัน อีกทางหนึ่งคือ Two of Cups สามารถบ่งบอกถึงเหตุการณ์ความสัมพันธ์เช่น การแต่งงาน การขอแต่งงาน หรือการสังสรรค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากการ์ดที่เกี่ยวข้องรองรับ Two of Cups เช่น The Hierophant The Lover Justice และอื่นๆอีกมากมาย ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดหัวใจ กดติดตามช่องให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ